สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายพี่น้องวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะคะพี่น้องคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่น วิ่งรูดแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าท่านบ่มักบ่ชอบให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิป นะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะ สามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ FC ขาใจจะมีเรื่องจะถามนะคะ ทุกคนระหว่างจีนกับจีน VIP นะคะ FC อยากให้ใจลงอะไรช่วงนี้จีนหลุดบ่อยนะคะ ทุกคนคะแต่ว่าจะให้เลือกนะคะ ทุกคนระหว่างจีนปกติกับจีน V นะคะใจจะเลือกลงอะไร ถ้าสมมุติว่า ให้ลงจีน VIP ใจก็จะไม่ลงจีนให้นะคะ ทุกคนใจก็ถามความสมัครใจของ FC ก่อนนะคะว่าอยากรับชมอะไรนะคะ ถ้าอยากรับชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปบอกใจได้นะคะเผื่อใจเปลี่ยนเป็นจีน V ให้นะคะ ช่วงนี้ก็จีนก็หลุดบ่อยมากนะคะ ทุกท่านมาดูนะคะ วันที่ 15 ใจให้เด่นรอบเช้า 5 และ 4 เด่นรอบบ่าย 1 และ 0 วันนี้หลุดนะคะ ทุกคนสลับกันมากพี่น้อง รอบเช้ามา 8 9 9 0 9 นะคะ มาเข้า0ของรอบบ่าย รอบบ่ายจะให้ 1 และ 0 มา 1 6 2 4 6 มาเข้า 4 ของรอบเช้า เลขเด่นประจำวันมาไหม รอบเช้าหลุดหมด รอบบ่ายมา 2 นะคะ ทุกท่าน เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่ 16 นะคะ ทุกท่านคะ วันที่ 16 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 4 และ 3 เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 48 47 49 40 45 43 3ค่ะ 38 37 33 30 39 35เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 ค่ะทุกท่าน 84 83 88 81 86 80 7นะคะ 78 74 73 76 72 75นะคะทุกท่านประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ4 3 8 7นะคะ48 47 43 38 37นะคะทุกท่าน8กับ7รอบบ่ายนะคะ84 83 78 74 73นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่าน สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะทุกคนวันนี้รอบละ4คู่เลยกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน รอบละ3คู่นะคะทุกคนคะเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เลขเบิ้ลประจำวันอยู่ที่33นะคะ3กับ8นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่วางให้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนคะหุ้นวันอังคารใจก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ FC ก็พอๆบ้างนะคะเรามาดูนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่4และ3เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น43 48ติดคู่ตัวเด่นทั้ง2คู่เลยนะคะถ้าชอบคู่อื่นนอกเหนือจากคู่ตัวเด่นก็สามารถเลือกได้เลยนะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ3ค่ะ33 38ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวัน8กับ7รอบบ่ายและ3กับ8เด่นประจำวันเป็น83 87นะคะ7ค่ะ73 78นะคะ83 88พี่น้องใจเว้าผิดนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่านเป็นจังใดแน่เนาะมีครูใดมักบ่พี่น้อง มักก็ตามได้เด้อจ้ะเด้อบ่มักก็ให้ผ่านพี่น้องค่ะสถิติก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องค่ะค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่16กรกฎาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขผู้สุขคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ